หนึ่งสองสาม สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง BankNRT นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ให้นำความรู้สาระและก็ความบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าความบันเทิงเป็นยังไง ก็สามารถเลื่อนหาคลิปนะครับ ที่ไปค่ายลูกเสือได้เลยนะครับ ก็จะมีคลิปอยู่นะครับสำหรับ อี พี ต่อไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงนะครับ วันนี้นะครับก็มาพร้อมกับความรู้สาระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับเรื่องของทฤษฎีบทของโรนะครับทฤษฎีบทของโรคืออะไร โรคือใครใครคือโร แล้วโรเหมือนเค้กโรหรือเปล่าที่เรารับประทานคู่กับกาแฟกันนะครับ อ่ะเราจะพูดย่อๆคร่าวๆเลยละกันนะครับสำหรับทฤษฎีบทของโรนะครับก็คือเป็นทฤษฎีบทที่สำคัญอย่างมากนะครับในวิชาแคลคูลัสนั่นเองนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของฟังก์ชันที่มันต่อเนื่องกันนะครับ แล้วก็สามารถหาอนุพันธ์ได้นะครับเป็นช่วงช่วงหนึ่งนะครับทฤษฎีบทนี้นะครับถูกสร้างขึ้นนะครับตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์นะครับ ชาวฝรั่งเศสชาวฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ ซึ่ง ชื่อว่ามิเชลโรนะครับได้เสนอทฤษฎีบทนี้นะครับขึ้นในปี หนึ่งหกเก้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลานานเกือบ ห้าร้อย ปีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่อยากมีทฤษฎีบทของตัวเองนะครับ ก็สามารถจะคิดค้นทฤษฎีบทบทนิยามต่างหรือว่าสมการต่างๆขึ้นได้นะครับ เราได้รับการแต่งตั้งนะครับ แต่จะได้มีชื่อจารึกบนหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทุกคนไม่มีอะไรที่ยากเกินเอื้อมแต่ตอนนี้คือ ไม่เอาไม่ไม่อยากมีทฤษฎีบทของตัวเองตอนนี้ ยังไม่อยากมียังอยู่ในช่วงที่เราสนุกอยู่นะครับ ซึ่งนะครับเราใช้ทฤษฎีบทของโรนะครับมาแก้สมการหรือว่าหาตำแหน่งของรากจริงของสมการนี้นะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้ครับเขาให้หาตำแหน่งของรากจริงนะครับ ของสมการ x กำลังสามบวกสิบแปด x กำลังสองบวกสิบเอ็ด x บวกยี่สิบเจ็ดนะครับ เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ซึ่งในทฤษฎีบทของโรเนี่ยเขาเนี่ยก็จะพูดถึงว่าอ่า ถ้า A B นะครับเป็นรากสองรากที่ติดกันของรูปนาม f x จะมีสัมประสิทธิ์ที่เป็นจำนวนจริงนะครับ แล้วฟังก์ชัน หรือว่า f prime x นะครับที่เรา diff ฟังก์ชัน f x นะครับจะมีรากอย่างน้อยหนึ่งรากเนี่ยในช่วงเปิด a b นะแล้วก็รากที่เราได้นะต้องเป็นจำนวนคี่เมื่อนับรวมกับรากซ้ำด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับทฤษฎีบทของโรใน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 เรื่องในวิชาของทฤษฎีบทสมการนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็จะมาทำให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็น นะเรียกว่ารูปธรรมในครั้งนี้กันนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ การที่เราจะทำเนี่ย แก้โจทย์ข้อนี้นะครับ เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเขียน วิธีทำนั่นเองนะฮะอ่ะเริ่มจากการเขียนวิธีทำนั่นเองนะบางครั้งจะได้หนึ่งคะแนนจากตรงนี้แล้วนะจากการเขียนวิธีทำนะครับ เราก็จะให้นะครับ ให้ f x ของเรานะครับ เท่ากับ x กำลังสามบวกสิบแปด x กำลังสองบวก แปดสิบเอ็ด x บวกยี่สิบเจ็ดนะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็จะในขั้นตอนของการหารากนะครับตำแหน่งของรากนะครับ ในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราก็ต้องทำการ diff ฟังก์ชัน f(x) ก่อนนะครับ เมื่อเรา diff f(x) นะครับ เราก็จะได้เป็นอะไรบ้างเอ่ย ปึ๊บ x กำลังสาม สาม x กำลังสองบวก สามสิบ สามสิบหก x บวกแปดสิบเอ็ด เท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อเราได้นะครับ f(x) นะที่ diff แล้วเนี่ย เราก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ว่า รากของสมการนะครับ รากของสมการ รากของสมการ f prime x คือ คืออะไร ใครตรงนี้มองออกบ้างนะครับ ถ้าเรามองไม่ออกเนี่ย เราอาจจะต้องไปแยก กำลังสองสมบูรณ์นะครับ กดด้านข้างเขียนไว้เป็นกระดาษพจน์น่ารักน่ารักตะมุตะมิมิจิมิจินะฮะ อ่ะโอเค สมการแยกกำลังสองสมบูรณ์นะครับ บวกแปดสิบเอ็ดเท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อถึงนี้สังเกตเห็นอะไรบ้าง สังเกตว่าเราสามารถจะ ดึงตัวร่วมมาได้นะฮะเมื่อเราดึงตัวร่วมแล้วเนี่ย ก็จะเหลือเป็นสาม x กำลังสองบวก ดึงเสามาเหลือเป็นสิบสอง x บวกกับ ยี่สิบเจ็ดเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ก็หารสามทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เป็น บวกสิบสอง x บวกยี่สิบเจ็ดเท่ากับศูนย์นะครับ ก็ได้เป็นสองพจน์ นะครับ อะไรคูณกับอะไรแล้วได้ยี่สิบเจ็ดแล้วเมื่อนำมาบวกกันได้เป็นสิบสอง ได้ x บวกเก้ากับ x บวกสาม นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็ได้ค่า x สองเท่าคือ x เท่ากับลบสามแล้วก็ x เนี่ยเท่ากับ ลบเก้านะครับ อ่ะ โอเค โอ้ยปากกา นะครับคือลบสามโอ้ยเปลี่ยนสีก่อน ลบสามแล้วก็ลบเก้านะครับจะได้รากของสมการ f prime x นะครับคือลบสามแล้วก็ลบเก้านั่นเองนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับของการหารากเนี่ยเราต้องทำการ พิจารณา นะครับ พิจารณาเครื่องหมาย นะครับ ของ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ที่ไม่ใช่แฟนคลับนะครับอันนี้เป็น C คือค่าคงที่นั่นเองนะครับอ่า C ของเราก็คือ x นั่นแหละอืมพูดง่ายๆเข้าใจง่าย feel feel นะครับ เมื่อ C ของเรานะครับเท่ากับ เริ่มตั้งแต่ค่าที่น้อยมากๆก่อนเลยคือลบ infinite มีขั้นเอาใหม่ ปึ้ง ลบ infinite ต่อไปค่าต่อไปคือลบสามต่อไปคือลบ เก้าต่อไปค่าขั้นกลางศูนย์ต่อไปค่าที่มาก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  infinity นั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็จะพิจารณา โดยใช้ตาราง นะครับเข้ามาช่วย ดูว่า มีอะไรอะไรตรงช่วงไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยการตี ตีตัวเอง เปล่า ตีตารางขึ้นมา อ่ะ โอเค เส้นกึ่งกลาง ปึ้ง นี่คือ x อันนี้คือ ข้างล่างคือเครื่องหมาย ของ f x ปึ้ง กี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้า สอง อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบแล้ว นะฮะ เธอก็ไปด้วยสิจะอยู่ทำไมล่ะ อืมนะฮะถือว่าเป็นตารางเนาะ ก็จะมี ลบ infinite เก้าเออเขียนสลับกัน เก้าสาม สามศูนย์แล้วก็ infinite นะครับเมื่อเราได้นี้เนี่ยเราก็ต้องเอาค่า x นะครับตรงนี้เนี่ย ไปแทนใน f x นะครับ เพื่อมาดูว่าอ่า ค่าที่เราได้เนี่ยเป็นค่าบวกหรือว่าค่าลบนะครับเมื่อเอาค่าน้อยๆนะครับแทนลงไปในสมการนี้นะครับก็จะได้ค่าที่มัน น้อยนั่นเองนะครับเมื่อเราเอาลบเก้านะครับแทนขึ้นไปในสมการก็จะได้เป็น ค่าที่มันติดลบนะครับเอาลบสามแทนเข้าไปสมการนะครับ ไม่ใช่เอาลบเก้าแทนไปสมการจะได้ค่าบวกนะครับอันนี้ขอโทษด้วยนะครับเอาลบสามแทนไปสมการก็ได้ค่าที่มาเป็นลบนะครับเอาศูนย์ไปแทนสมการนะครับก็ได้ค่ามาเป็นบวกนะครับเอาค่ามากๆแทนลงไปในสมการก็จะได้ค่า เป็นบวกไม่ใช่ศูนย์เป็นบวกแล้วก็อันนี้เป็นบวกนะครับเมื่อเราได้อย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถจะสรุปได้ว่า สรุปได้ว่า f x นะครับ มีราก อยู่ในช่วงไหนบ้างเอ่ย นะครับ อันนี้นะถ้าเราดูนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันเครื่องหมายต่างกันเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยต้องมีรากนะครับ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งรากเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับ มีรากหนึ่งรากแน่นอน แล้วก็ตรงช่วงนี้มีรากแน่นอน ช่วงนี้มีรากแน่นอนถ้าเหมือนกราฟใช่ไหมเหมือนกราฟจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบ ว่าแบบ feel แบบ อะไรประมาณนี้นะครับช่วงช่วงช่วงที่มันตรงนี้กับตรงนี้ต้องมีหนึ่งรากใช่ไหมตรงนี้กับตรงนี้ต้องมีหนึ่งรากเนาะคือประมาณอารมณ์ประมาณนี้ตามความเข้าใจที่มีอยู่นะครับอ่ะเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีช่วงไหนบ้างที่มันมีรากเนี่ย เราก็นำมาเขียนเลยว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงที่ ช่วงเปิด ลบ infinite ถึงลบเก้าอันนี้มีหนึ่งราก ช่วงเปิดลบเก้าจนถึง ลบสามอันนี้มีหนึ่งแน่นะครับแล้วก็ช่วงเปิด ลบสามถึงศูนย์อันนี้ต้องมีหนึ่งแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งจะมีเรียกว่ามีค่ารากในช่วง ละ หนึ่ง รากนั่นเองนะครับต่อไปก็เริ่มทำการพิจารณาต่อนะครับเลื่อนขึ้นหน่อยจะไม่เห็น พิจารณา นะครับ f x ต่อเลยนะครับ โดยการที่เราเนี่ย จะ นำค่า x นะครับในช่วงต่างๆเข้าไปแทนนะครับในสมการข้างบนเลยนะครับ สมมติว่าจะเป็นช่วงเปิดลบ infinite ถึงลบเก้านะครับเราจะแทนเป็นลบแปด เอ่อลบแปดใช่ไหมแล้วก็ ไม่ใช่แต่ <laughs> ลบสิบลบสิบเอ็ดลบสิบสองลบสิบสามไปเรื่อยๆเลยนะแต่ว่าแต่ว่าเป็นช่วงนี้ล่ะก็จะแทนเป็น ลบสอง ลบหนึ่งอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ เราก็จะมาพิจารณา f(x) ใช่ไหมในช่วงต่างๆว่ามีค่าอะไรบ้างนะครับนี้ช่วงแรกก็จะเริ่มที่ลบสิบสองเลยละกันนะครับ ต่อไปคือลบสิบเอ็ด ลบสิบ ครับไปเรื่อยๆจนถึงช่วงต่อไปคือช่วงของ อันนี้ ลบ แปด ลบแปด ลบเจ็ด ครับ อืมไปเรื่อยๆ จนถึง ลบ ลบหนึ่ง นั่นเองนะฮะ พอเราได้อย่างนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็จะแทนค่านะครับ fx เนี่ย เข้าไปในสมการข้างต้นด้านบนเลยนะครับ ก็จะได้เท่ากับลบสิบสองทั้งหมดยกกำลังสามบวกสิบแปด ลบสิบสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกแปดสิบเอ็ดคูณอยู่กับลบสิบสอง บวกยี่สิบเจ็ดนะครับเมื่อเราคิดคำนวณแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย f ที่ลบสิบสองเนี่ยก็จะมีค่าที่ติดลบน้อยกว่าศูนย์นั่นเองครับต่อไป f ลบสิบเอ็ดนะครับก็จะได้เป็น เราใช้วิธีการโกงกันดีกว่านะครับทุกคน เพื่อความรวดเร็ว นะครับ ปึ้ง เสร็จปุ๊บ ให้คัดลอกตั้งไว้ก่อน ปึ้งนะครับลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด อันนี้เมื่อคิดคำนวณแล้วจะมีค่าที่น้อยกว่าศูนย์นะครับต่อไปลบสิบ บาท ลบสิบ ลบสิบลบสิบอันนี้เมื่อคิดคำนวณแล้วจะมีค่าที่ มากกว่าศูนย์นะครับตรงนี้ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ มันจะมีบทแทรกอยู่บทแทรกหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าบอกว่าเดี๋ยวขอหาก่อน มันจะมีบทแทรกอยู่บทแทรกหนึ่งเนาะ อ่านี่นะครับจะมีบทแทรกอยู่บทแทรกหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่า ถ้า เอ บี เนี่ยเป็นรากที่ติดกันของ f prime x นะครับและหนึ่งเลยถ้า เอฟ เอ และ เอฟ บี เนี่ยมีเครื่องหมายที่ต่างกันแล้ว fx เนี่ยจะมีเพียงรากเดียวในช่วงเปิด เอ บี นะครับแล้วก็เป็นเป็นรากเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็ข้อสองบอกว่าถ้า เอฟ เอ และ เอฟ บี เนี่ยมีเครื่องหมายที่เหมือนกันแล้วจะไม่มีรากในช่วงเปิดนั้นๆนะครับแสดงว่าเมื่อกี้เลยนะครับ มันมีอยู่ตรงนี้ ซึ่งมีเครื่องหมายที่แตกต่างกันแสดงว่าต้องมีค่ารากหนึ่งรากอยู่ในช่วงนี้แน่นอนเลยนะครับอันนี้หนึ่งละจำเอาไว้นะครับอ่ะโอเคถึงลบสิบแล้วต่อไปคือลบแปดนะครับ ลบแปด นะครับเมื่อคิดคำนวณแล้วนะครับค่าที่ได้เนี่ยจะมากกว่าศูนย์นะครับ ต่อไปลบเจ็ดนะครับเท่ากับ y เจ็ด นะครับเมื่อคิดคำนวณแล้วค่าที่เราได้นะครับจะ น้อยกว่าศูนย์นะครับหิวชาบูมากอยากไปกินชาบูตอนนี้เลยนะครับอ่ะอันนี้พอเราสังเกตเห็นใช่ไหมมันจะมี ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีหนึ่งรากเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเครื่องหมายมันต่างกันแล้วนะครับอ่ะต่อไปที่เราจะคิดคือช่วงเปิดลบสามถึงศูนย์นะครับก็เริ่มตั้งแต่ลบสองเลย ลบสอง ลบสอง สองลบสองนะครับเมื่อคิดคำนวณแล้วเนี่ยจะมีค่าที่ น้อยกว่าศูนย์ นะครับต่อไป f ลบหนึ่งนะครับ เท่ากับ อืม ลบหนึ่งลบ ลบหนึ่งเมื่อคิดตรงนี้แล้วเนี่ยค่าที่ได้เนี่ยก็จะ น้อยกว่า ศูนย์นะครับ ทออันนี้ มันต้องมีสี่ ต้องมีอีกหนึ่งแน่เลย ปึ้ง แทนค่าเป็นศูนย์ กำลังสามบวกสิบแปด คือกำลังสองบวก สิบเอ็ด บวกยี่สิบเจ็ดอ่ะ ค่าที่ได้ก็จะมากกว่าศูนย์นะครับแสดงว่าช่วงช่วงนี้เนี่ยมีหนึ่งค่าเป็นจำนวนคี่มีรากเป็นจำนวนคี่นะครับอ่ะทีนี้เราก็สามารถจะสรุปได้แล้วว่า ดังนั้น สรุป ได้ว่า ช่วงไหนบ้างนะลบสิบ ช่วงเปิดลบสิบเอ็ด ลบสิบ ลบแปด ลบเจ็ด แล้วก็ลบหนึ่ง ถึง เป็น ราก เป็น เป็นตำแหน่ง ตำแหน่ง ของ ราก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เรื่องเรื่องนี้ต่อไปที่ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องที่สองเรื่องต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับทุกคน